โดยส่วนตัวนะครับไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนอ้วน มีพุงที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามวัยที่เพิ่มขึ้น งดอาหารมื้อเย็นเป็นปีๆฮะพุงก็ไม่เคยลดลงครับก็มีแต่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สวัสดีครับ ชื่อภพนะครับ เฉลิมภพเนียมนินฮะปัจจุบันเป็นรองคณบดีแล้วก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ โดยส่วนตัวนะครับไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนอ้วน แต่ว่าเนื่องจากว่ามีพุงที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามวัยที่เพิ่มขึ้นฮะแล้วก็มีระดับคอเลสเตอรอลที่สูง 200 กว่า มีอาการภูมิแพ้ฮะเวลาที่โดนฝนโดนละอองฝนเนี่ยมักจะเป็นไข้ พยายามที่จะลดพุงนะฮะด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ งดอาหารมื้อเย็น เป็นเวลาเป็นปีๆฮะจากน้ำหนัก 72 เนี่ยก็อย่างมากก็ลงมาเหลือ 71 เต็มที่ก็คือ 70 ไม่เคยได้ต่ำกว่านี้ฮะคือการดูแลด้วยการออกกำลังกายแล้วก็การอดอาหารมาเป็นปีนะฮะน้ำหนักก็ไม่เคยต่ำกว่า 70 แล้วก็พุงก็ไม่เคยลดลงฮะก็มีแต่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อาการภูมิแพ้ก็เหมือนเดิมฮะโดนฝนก็จะมีอาการไข้มีโอกาสที่เป็นไข้สูงเหมือนเดิม ได้พบโปรแกรม Shaper ฮะจากเพื่อนครูของแฟนที่มาแนะนำแฟนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนัก คือรู้สึกโชคดีฮะที่มีโอกาสได้ร่วมงาน Shaper Event และได้พบกับนายแบบนางแบบที่ดูมีสุขภาพดี แล้วก็ได้ทราบด้วยว่าการลดน้ำหนักที่ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องลดที่ต้นเหตุก็คือระบบเผาผลาญหลังจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจเข้าโปรแกรม Shaper โดยทันทีครับ หลังจากที่เข้าโปรแกรม Shaper นะครับพุงที่เคยยื่นก็แบนราบเป็นปกติ น้ำหนักลดลงมาจาก 72 เหลือ 60 กิโลฮะแล้วก็อาการภูมิแพ้ที่เคยเป็นก็หายไป รู้สึกสดชื่นฮะรู้สึกแข็งแรง แล้วก็เหมือนกับได้ร่างใหม่ที่อ่อนเยาว์ขึ้นมากครับ
Bass in your face.
มีคำพูดที่ว่าสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง แต่ถ้าอยากได้ตัวช่วยที่จะทำให้ง่ายได้ผลและยั่งยืน ผมแนะนำโปรแกรม Shaper ครับ ขอบคุณครับ
It's my life.